สวัสดีครับ Top prop2morrow นะครับ วันนี้อยากจะมาพูดให้ทุกคนฟังกับซีรีส์ใหม่ของทาง prop2morrow เองเนี่ย เรารู้สึกว่าเราอยากจะทำซีรีส์ที่มีการนั่งคุยเพื่อมองเห็นวิสัยทัศน์ของคนทำธุรกิจ โดยเฉพาะธุรกิจอสังหาที่เรารู้สึกว่ามันเป็นธุรกิจหนึ่งที่มีห่วงโซ่ค่อนข้างกว้างนะฮะ เพราะฉะนั้นเป็นอีกหนึ่งหมวดธุรกิจที่สำคัญของประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับ ในซีรีส์นี้เนี่ยเราจะได้ร่วมพูดคุยกับผู้บริหารผู้พัฒนาโครงการอสังหาริมทรัพย์หลากหลายบริษัทเลยครับ เป็นผู้บริหารระดับสูง รวมถึงบางท่านเนี่ยก็ทางเป็นเจ้าของธุรกิจเองด้วยซ้ำนะฮะ เรารู้สึกว่าการที่แต่ละบริษัทเนี่ยจะมีผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ในช่วงที่บริษัทต้องการการโฟกัสในการทำธุรกิจ หรือว่าความรวดเร็วในการปรับโครงสร้างองค์กร ปรับรูปแบบของสินค้าเพื่อนำเสนอกับกลุ่มลูกค้าที่เป็นกลุ่มเป้าหมายเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราจะได้เรียนรู้บทเรียนจากผู้บริหารระดับสูงหลากหลายบริษัทในธุรกิจอสังหากันเลยทีเดียวนะครับ ซีรีส์นี้นะครับเกิดขึ้นจากช่วงที่เรารู้สึกว่าหลายๆคนบอกว่าเป็นช่วงวิกฤต เศรษฐกิจครั้งหนึ่งนะฮะที่เรียกว่าเศรษฐกิจแบบต้มกบ เศรษฐกิจแบบต้มกบเนี่ยหลายคนรู้สึกว่าเอ๊ะมันเป็นเรื่องไกลตัวหรือเปล่านะแต่ว่าถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยประเทศเราเนี่ย เหมือนเศรษฐกิจมันจะดีขึ้นมาหลังจากช่วงโควิดเนาะแต่ว่ามันค่อยๆปรับตัวหลายๆอย่างดูเป็นข่าวก็ดูดีขึ้นดูคนทำธุรกิจได้ธุรกิจเปิดใหม่เยอะแยะมากมายแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยหลายๆคนพอหันมาดูอีกทีหนึ่งอ้าว เงินในกระเป๋าหายไปไหนหมดเนาะ มันเหมือนจะดีขึ้นแต่ว่าก็ค่อยๆซึมลงซึมลงซึมลงหลายๆยาวนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าอย่างนี้ฮะหลายๆคนจะรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดเป็นธุรกิจฟองสบู่ล่ะโดยเฉพาะธุรกิจอสังหาที่หลายๆคนบอกว่าอสังหาเนี่ยมันน่าจะเกิดฟองสบู่แล้วนะหลายๆคนรู้สึกว่ามันเปิดตัวโครงการกันเยอะไปห้องเยอะไปนะครับแล้วจะเอาผู้ซื้อจากไหนมันน่าจะเกิดเป็นวิกฤตฟองสบู่หรือเปล่าแต่สำหรับผมนะผมรู้สึกว่าช่วงนี้ มันน่าจะเป็นฟองสบู่ในต้มกบ เพราะว่าอะไรเพราะว่า ธุรกิจอสังหาเองเนี่ยทำโครงการกันเยอะขึ้นเปิดตัวโครงการกันแบบเรียกว่ามากมายเลยนะฮะหลายๆบริษัทประกาศว่าจะเป็น all time high จะเป็น new high ของบริษัทนะฮะสร้างโครงการสร้างบ้านสร้างคอนโดกันเยอะมากนะครับสำหรับมุมมองของผู้บริโภคเองเนี่ยเรารู้สึกว่ามันไม่เหมือนเดิมครับเงินในกระเป๋าเรา อาจจะเท่าเดิมหรือว่าอาจจะมากขึ้นแต่ว่าเอ๊ะพอมาดูอีกทีนึงเงินในกระเป๋าเราไม่ได้พอซื้อไม่มีกำลังซื้อหรือว่าอยากจะซื้อเองเนี่ยแบงก์ก็ไม่ปล่อยให้นะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเศรษฐกิจในช่วงนี้เราสังเกตว่าตัวเลขหนี้ครัวเรือนของประเทศเราเองเนี่ยเรียกว่าอยู่ในระดับที่สูงนะฮะประเทศไทยเนี่ยย้อนหลังไป10ปีนะ GDP ประเทศไทยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2-3% แต่พอมาช่วงโควิดนะปีที่ 2520 หลังจากโควิด -19 เนี่ย ปีนั้นติดลบถึง 6% กว่าๆนะฮะเรียกว่าโอ้โหเศรษฐกิจเราก็ไม่ได้ไปไหนนะฮะแล้วก็ค่อยๆกลับมาดีขึ้นบวก 1% 2% 3% บ้างนะฮะเหมือนจะดีแล้วนะจริงๆแล้วเหมือนมันจะดีขึ้นนะครับแต่ว่าพอมาดูเรื่องของตัวเลขอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของหนี้ครัวเรือนประเทศไทยเนี่ยตัวเลขหนี้ครัวเรือนเนี่ย มันสูงกว่า 90% ติดต่อกันมา3ปีแล้วแต่ว่าก่อนหน้านั้นจริงๆเราก็อยู่80 ปลายๆนะเรียกว่าอยู่ในสัดส่วนที่สูงมากๆนะครับแต่ถ้าเกิดเราเอ็กซเรย์ลงไปลึกๆแล้วเนี่ยหนี้ครัวเรือนที่เกิดขึ้นฮะในภาคการบริโภคเนี่ยมันเป็นหนี้ครัวเรือนที่เกิดขึ้นจากการบริโภคค่อนข้างเยอะนะฮะตัวเลขหนี้จากตัวการกู้ซื้อบ้านหรือว่ารถยนต์เนี่ยมันน้อยลงเพราะว่าอะไร ศักยภาพในการกู้เนี่ย แบงก์อาจจะเข้มงวดมากขึ้นปล่อยกู้ได้ยากขึ้นหนี้พวกนี้มันก็เลยเกิดขึ้นได้น้อยนะครับแต่ว่า มาดูตัวเลขหนี้พวกบัตรเครดิตสินเชื่อตัวนี้ เกิดขึ้นเยอะสูงขึ้นมากๆนะฮะเรียกว่ามันสะท้อนในเรื่องของ กำลังซื้อของผู้บริโภคว่าตอนนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีแล้วนะฮะต้องใช้การกู้เพื่อมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันซึ่งอันนี้อันตรายมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าดูในเรื่องของโครงสร้างประเทศไทยแล้วเนี่ยโครงสร้างทางเศรษฐกิจเนี่ยเราซึมกันมาหลายปีแล้วฮะจริงๆแล้วหลายๆคนบอกว่าถ้าย้อนดูมาตั้งแต่ช่วงต้มยำกุ้งเนี่ยเราซึมมาตั้งแต่ตอนนั้นนะเหมือนจะดีขึ้นเพราะว่าประเทศไทยจริงๆแล้วเนี่ยก่อนต้มยำกุ้งเนี่ยนะครับ GDP เราสูงมากๆนะครับเรามองกันว่าเราน่าจะเป็นเสือแห่งเอเชียซะด้วยซ้ำนะฮะแต่ว่าสุดท้ายพอเกิดต้มยำกุ้ง ทั่วโลกนะฮะมีปัญหาทางเศรษฐกิจนะครับโดยเฉพาะประเทศเราแล้วก็ข้างเคียงเนี่ยนะครับมันค่อยๆดีขึ้นเหมือนจะดีขึ้นนะหลังจากต้มยำกุ้งก็มีหลายๆธุรกิจเกิดขึ้นก็ดูดีแต่ว่าพอมาพูดถึงเรื่องโครงสร้างในระยะยาวมันยังซึมต่อเนื่องจาก GDP ที่มันเคยเกิน 10% ประเทศเราเนี่ย GDP โตเหลือแค่ 2-3% กันมาตลอดนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย มันก็เป็นแบบนั้นฮะแต่ว่าเรื่องหนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นคนทำธุรกิจก็เลยต้องมาโฟกัสในเรื่องของทำยังไงฮะให้ธุรกิจมันสามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าเป้าหมายได้การทำบ้านการทำคอนโดเองเนี่ยไลฟ์สไตล์คนเปลี่ยนไปทำยังไงให้เขาสามารถซื้อแล้วก็กู้ผ่านได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นบทเรียนที่เราจะมาคุยกันในซีรีส์นี้เนี่ยนะครับเราจะได้เรียนรู้ ทั้งวิสัยทัศน์ของผู้บริหารเองนะครับในเรื่องของการทำธุรกิจที่ต้องมี speed ความเร็วการปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ตามไลฟ์สไตล์คนนะฮะรวมถึงการทำธุรกิจที่ต้องมีความละเอียดรอบคอบมากขึ้นเนื่องจากต้นทุนที่สูงขึ้นนะฮะตัวเลขของดอกเบี้ยที่แพงขึ้นเพราะฉะนั้นการทำธุรกิจต้องโฟกัสมากยิ่งขึ้นนะครับเชื่อว่าซีรีส์ Thailand Property Super Visionary Leader เนี่ย จะเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ฮะที่ทำให้หลายๆคนได้เรียนรู้แล้วก็พัฒนาไปพร้อมๆกันครับ